ที่ปรึกษาสพฐ.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 นายสุรศักดิ์ อินทรีไกร ที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม และติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายนิตพรหมประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสพป.นราธิวาสเขต 1 พร้อมด้วยนายสุพจน์ มณีรัตนโชติ ผู้อำนวยการสพป.นราธิวาสเขต 2 นายณัฐกรแก้วประชุม ผู้อำนวยการสพป.นราธิวาสเขต 3 นายสุธีบุญญาธิติ ผู้อำนวยการสพม.เขต 15 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มร่วมต้อนรับและรายงานสถานการณ์ พร้อมกับรับมอบเงินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมน้ำใจสู่อุทกภัยโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส จำนวนเงิน 50,000 บาท พร้อมถุงยางชีพและวัสดุอุปกรณ์การเรียน ให้แก่โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1